สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะ เป็น stage ที่ 2 ของการโปรโมทอัลบั้มในรายการเกาหลีของลิซ่าเนาะซึ่งรายการวันนี้ที่เราจะ reaction ในวันนี้ก็คือเป็นรายการ Show Music Core นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ช่องของ MBC K-POP ก็ได้ปล่อยคลิปของ stage ของลิซ่าออกมาแล้วเดี๋ยวเราไป react พร้อมกันเลยเนาะ1 2 3แกจะบอกว่าวันนี้ชุดเลิศ stage เลิศฉันก็ได้ดูไปแล้วว่าแกดูแบบสดไปแล้ว แต่ฉันอยากมา reaction ฉันอยากมาเมา ชุดคือแบบ เรื่อง performance ไม่ห่วงลิซ่าเลยอะ YG ไม่แกงแล้วนะแก ดูฉากข้างหลังดีฉ่ำมาก เออ เปิดแชมเปญ แกชุดมันแบบ ว้าววิวกรุบ แกฉันชอบฉากข้างหลังมากเลยนะวันนี้มันฉ่ำอะแกมันไม่ใช่จอ LED เหมือนวันก่อนเหมือนอาทิตย์ก่อนอะ โลด อันเนี้ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแบบเทปที่ลิซ่าบันทึกไว้เนาะ น่าจะไม่ได้ไปร่วมรายการเนาะ เออ แบบ ประทับใจ ประทับใจชุด ประทับใจแบบ stage นี้ ไม่สาบ organize แล้วนะรอบนี้ แล้วพรุ่งนี้รายการอินกิกาโยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกัน แกชุดมันแอบโปไปไหมไม่เรียวฉันอยู่ไหน แต่ชอบชุดชอบกางเกงมาก เดี๋ยวข้างหลังมันมีความเป็นไทยนิดนึงป่ะ อุ้ยหรือเรามองผิดวะ ทำไมเรามองว่าเป็นใบโพธิ์อะแก <laughs> ขอโทษ ขอโทษ เรามองเป็นใบโพธิ์อะแก แต่คงไม่ใช่หรอก ก็คงจะเป็นแบบลายใบไม้เฉยๆเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ย ฉ่ำเนี่ย ตอนที่เป็นสีทองคือฉ่ำลืม แล้วคือแบบมีขนนกโปรยลงมาเป็นสีดำอะไรเงี้ยอุ้ยมันยังไงก่อน แก stage นี้คือไม่โดนสาบว่าก็ว่า stage นี้ไม่โดนสาบจะบอกว่า stage นี้ดี เอาเป็นว่ายังสำหรับเรานะ ยังไม่ดีที่สุด เราคิดว่า YG ทำได้สามารถทำได้ดีกว่านี้ แต่ถ้าเทียบกับรายการอินกิกาโยเมื่ออาทิตย์ก่อน เราว่ามันดีกว่า มันดีกว่าเยอะเลย เยอะกว่าแบบจอ LED อะไรเงี้ย เพราะว่า stage performance โชว์ stage อะไรแบบเนี้ยมันคือโชว์เว้ยแก แบบ stage มันก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นทำให้รู้ว่าเป็นโชว์อะเอางี้ก่อนเอาล่ะสำหรับการ reaction นะคะ เพลงลลิสาในรายการอินกิกาโยก็ส่งไว้แล้วเนาะสำหรับใครที่อยากให้เรา reaction อะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์เมาท์มอยกับเราได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ